น่ารักมาก มาถึงแล้วค่ะ เป็นร้านกาแฟชื่อ Booktree โอ้โห สถานีต่อไปค่ะ เราจะไปฝรั่งเศสค่ะ นี่ อร่อย เอาล่ะทุกคนถึงเวลาที่เราจะต้องร่ำลากันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเช็คเอาท์ออกจากที่นี่นะ เดี๋ยวเข้าเมืองแล้วก็ มีเวลาเพราะว่าจอง flight ดึกค่ะ เพราะว่าฉันตั้งใจว่าจะเก็บทุกเม็ดเที่ยวจนหยดสุดท้าย อ่ะ say goodbye to วิลล่าตรงนี้ bye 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 แล้วเจอกันใหม่นะ ได้หรือเปล่า ถึงแล้วค่ะ น่ารักมาก มาถึงแล้วค่ะ เป็นร้านกาแฟชื่อ Booktree เห็นในรูปก็ว่าชอบแล้ว มาเจอตัวจริงโคตรชอบ น่ารักมากเลย แล้วก็มาเพราะคนนี้ด้วย เพราะว่าอยู่ในรูป ในครับรีวิว เขารับแขกขนาดนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะ ถึงอยู่ในรูปทุกรูปเลยนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะเราอ่ะ <laughs> คนสวย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป สั่งอาหารกันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ ขอถ่าย vlog ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ บอกว่าเพิ่งจะขอถ่ายเรื่องเยอะแล้ว ไอเหมียวน่ารักมากเลยค่ะ ชื่ออะไรอะคะ
เออสีอะไร
สีส้ม
ชื่อฝอยทองค่ะ
ฝอยทอง โอ้ยรับแขกสุดๆ นางมาเรียก
อันนี้เมนูค่ะ
ค่ะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากเลย ทำไมหนังสือเยอะขนาดนี้อะคะ
อ๋อแบบ ของที่บ้านสะสมแล้วก็มีคนบริจาคมาด้วยค่ะ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวได้นั่งยาวๆ สั่งอาหารดีกว่าค่ะ อาหารมาแล้วเรียบร้อย โอ้ยน่ารักมาก ใส่ตะกร้ามาด้วย รีวิวลูก นั่งทำงานนานมาก ตกเย็นแล้วก็หิว ก่อนขึ้นเครื่องต้องไปหาของกินค่ะ ทีนี้ต้องล่ำลาก่อน ชำระเงินค่ะ
ชำระเงินนะ
นี่ อันนี้คือยังไงคะ
อันนี้เป็นหนังสือแจกให้ค่ะ
ว้าว ให้ลูกค้าทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแจกฟรีอันนี้เหลือแค่2เล่มสุดท้าย
อ๋อ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย นี่ให้เล่มนี้ด้วย The Booksellers 12 เรื่องเล่าจากเจ้าของร้านหนังสือผู้สร้างแหล่งเรียนรู้อันรื่นรมย์ น่ารักมากเลยค่ะ ถ้าคนมาตามเขาจะได้ไหมคะ ถ้ายังเหลืออยู่
ใช่เหลือ
ถ้ามาทันยังเหลืออยู่
แค่เล่มเดียว
แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือมานั่งอ่านค่ะ ที่นี่ก็คือหยิบอ่านฟรีได้ตลอดเวลาเลยที่อยู่ที่นี่ขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะ ร้านห้องสมุด Booktree นี้นะคะ แนะนำให้ทุกคนมานะคะ คืออาจจะออกมาไกลจากเมืองสักนิดนึง แต่รับรองว่ามาแล้วแบบน่ารักอะชิลแล้วก็คนน้อยสำหรับคนที่ชอบความสงบสงบนะ แล้วก็เจ้าของร้านพนักงานน้องๆแบบน่ารักมากเลย อยากให้มาถ้าเกิดว่าเราได้มาภูเก็ตอีกเราก็จะมาซ้ำที่นี่อีกนะเพราะเราชอบมากอ่ะสถานีต่อไปค่ะ เราจะไปฝรั่งเศสค่ะ ก่อนขึ้นเครื่องกลับบ้านก็ต้องไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกัน ซึ่งร้านนี้เนี่ย คนพื้นที่เขาแนะนำมาว่า เฮ้ยเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสเพิ่งมาเปิดใหม่แต่ว่าได้รางวัลได้นู่นได้นี้ แล้วก็เลื่องลือมาก แล้วเขาก็บอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวไปดูกัน Google บอกว่าใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน แต่ ไหนนะ หลงค่ะ หลงแล้ว นางบอกว่าถึง ตรงไหน ฉันก็คือเลยมาค่ะ ป่ะเดี๋ยวไปหากันนะว่า อยู่ที่ไหน โอเค ในที่สุดเราก็พบเจอจุดหมายแล้วค่ะทุกคน น้องตั้งอยู่บนถนนดีบุกนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเก่าแล้วแบบถนนสวยมากเลย หาที่จอดรถยากนิดนึง จอดริมถนนนะคะ ซึ่งเราก็ได้ที่จอดแล้วแต่ว่า ค่อนข้างเดินไกลนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยโอเค เพราะว่าถือว่าเป็นการชมเมืองไปด้วยในตัว เจอแแล้วค่ะทุกคน ร้านอยู่นี่เอง ทาดา ในที่สุดก็มาถึง Cava Bien Marché นี่ The Winner Iron Chef Thailand ว้าว สวัสดีค่ะ ร้านนี้ออกเสียงชื่อว่าอะไรนะคะพี่
Ça va bien marcher.
Cava Bien
Marcher.
Marché แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าฉันสบายดี I am fine
อ๋อ แบบฉันสบายดีนะเธอ
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลย ความหมายน่ารักจัง
เดินเดินชมด้านไหนนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาทานอาหารเลยค่ะ ก่อนกลับกรุงเทพ มีคนแนะนำมา เดี๋ยวขอเข้าไปนั่งที่หนึ่งนะคะ โอ้โห นี่เชฟตัวจริงค่ะทุกคน Say hi to everybody.
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
พูดไทยนิดหน่อย
พูดไทย <laughs> โอเค นั่งไหนดีคะ Only one seat.
No, we have a garden and
อ๋อ outside โอ้ย
68 meters.
โอ้โห อันนี้เป็น
อันนี้จะเป็น cheese and cold cut ค่ะ
Cheese and cold cut สายไวน์นะคะ ต้องมานะคะ สายวายนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ เราไปส่วนลึกสุดของร้านกันเลยค่ะ โอเค เราได้ที่นั่งแล้วค่ะ เราจะนั่งตรงนี้นะคะทุกคน
ตัวนี้จะ
I can stay here.
เป็นเมนู
Yeah, you can stay here.
Iron Chef ที่เชฟไปแข่งอะค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นขนมหวานที่เชฟแข่งชนะค่ะ
อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวชนะก็คือ
ใช่ค่ะตัวสุดท้าย
Black Chocolate เป็นช็อกโกแลตซูเฟล่พริกป่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครีมซอสโหระพาและผิวเลมอน โอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องลองค่ะ
ตัว
อร่อย
เอา
นี้เราจะเสิร์ฟ
มาก
อร่อยมาก
ถึงแค่วันที่7เดือนนี้ค่ะ
อุ้ยเหรอคะเราก็คือจะเปลี่ยนเมนูทุกๆเดือนเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะก็คือตัวนี้เราจะไม่ได้เสิร์ฟแล้วเพราะมันจะเป็น special เมนูใช่ค่ะ
ไม่ทำแล้ว อ๋อ ถ้างั้นก็ต้องกินเมนู special หรือเปล่า โอเค ทุกคนคะ เชฟเขาบอกว่าเมนูพิเศษเป็นเมนูนี้ ซึ่งจะมาสองรสชาติก็คือจะเป็นเนยกระเทียมกับแบบเป็นผิวมะกรูด crispy แล้วก็เป็นซอสแชมเปญอุ้ย เดี๋ยวจะลองอันนี้ดู โอเค ค่ะ
Okay, enjoy your dinner.
Thank you. มาแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็น
จานแรกค่ะทุกคน
Russell Cam นะคะ
น่ากินมาก อันไหนเป็นซอสมีสองแบบถูกไหมคะ
ค่ะตัวนี้จะเป็น ตัวที่เป็นกระเทียมค่ะ
อันนี้เป็น garlic เป็นกระเทียม
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นซอส
แชมเปญ
แชมเปญ
อันที่สองมาแล้วพร้อมกัน เก่งมากค่ะ ขอหน่อยนะคะ
อันนี้คือ Focaccia ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่เขาไปแข่งด้วยนะคะ เป็นผู้ช่วยคนสุดท้าย
โอ้ หนูถามหน่อย ตอนจะหมดเวลาตื่นเต้นมากไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากเลยค่ะพอเขาบอกว่าคุณเหลือเวลาอีก30วินาที ตอนนั้นแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะแต่ว่าใจจดใจจ่อว่าเราจะต้องเสิร์ฟไปได้ทุกเมนูค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนี่ไปครัว
ขอบคุณค่ะ
Iron Chef Thailand กันมานะคะทุกคน ตอนนี้ เราก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะค่ะ <laughs> ต้องรีบกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องไม่ทันนะคะทุกคน เริ่มกินกันค่ะทุกคน ต้องทำเวลานิดนึงนะคะ ขอเริ่มจากหอยก่อนเลยนะ จะกินหอยที่เป็น ซอสแชมเปญก่อนนะคะ นี่ อ๋อมันมีเหมือนเลมอนด้วยจริงๆนะ สดชื่นมาก อร่อย หมูสดชื่นมากเลย อันต่อไปเป็นอันที่เป็นกระเทียม ต้องกินเร็วนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวตกเครื่อง นี่ค่ะ กระเทียมอร่อยมากเลยเธอ เขาใส่แบบใบมะกรูดปะ อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆ อร่อยมาก happy สุดๆนี่ ไปต่อกันด้วยพาสต้าที่เขาทำเอง เป็นอันจิ๋วๆอันเล็กๆก็เธอ อันแค่นี้เอง ดูดิ หมูหอมมากเลย หมูหอมมากเลยตรงนี้ อร่อย อร่อยเลย <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เชฟมาคุยด้วย ก็คือตัวหอยอ่ะใส่ใบมะกรูดจริงๆค่ะ แล้วก็เชฟเขาก็เล่าว่าใบมะกรูดที่ฝรั่งเศสมันแพงมากใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เขาเล่าแต่ว่าที่เมืองไทยถูกมาก แล้วก็เขาก็ชอบเขาก็เลยเอามาใส่ ในหอยอันนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าคือที่ฝรั่งเศสเขาจะกิน snail snail คืออะไร หอยทาก ใส่เนยใส่กระเทียม แต่ว่าอันนี้คือใส่ใบมะกรูดเข้าไป แล้วก็เหมือนบีบ ใส่ผิวใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมมีน้ำมันด้วยคือมันก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันสดชื่นขึ้นมาแล้วมันก็อร่อยมากเลยค่ะ happy มากตอนนี้ยังกินด่วนมาก อดของหวานอ่ะอยากชิมมากเลย อด ไม่เป็นไรครั้งหน้ามาใหม่ <laughs> ตอนนี้ต้องรีบจ่ายเงินก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปแล้วมาค่ะ ต้องรีบไป สนามบินแล้วค่ะทุกคน ไม่อยากกลับบ้าน แต่ว่าต้องจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องบายบายภูเก็ตด้วย บ๊ายบาย
พี่โอเล็กก็ชอบมาก
อร่อย มันสวยมากทุกคนดูข้างหลังฉันนั่นสิ น่ารักมาก ในที่สุดก็มาถึง อร่อย